สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ Sahaphat TV Review สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักตู้เย็นประตูเดียวรุ่นใหม่ของ Toshiba นะครับผม หลังจากที่ตู้เย็นประตูเดียว Toshiba นะครับได้รับความนิยมมากนะครับในประเทศไทยซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้จักตู้เย็นประตูเดียว Toshiba นะครับในที่สุดปี 2020 นี้ทาง Toshiba นะครับก็ได้ทำการออกรุ่นใหม่มาแล้วนะครับชื่อรหัส GR-D149 นะครับผมซึ่งตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับก็คือสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีเทา ซึ่งขณะที่เราทำการรีวิวอยู่นี้ก็จะเป็นตัวสีเทานะครับผมตัวนี้ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าแตกต่างกันยังไงนะครับผมลำดับแรกเลยนะครับก็คือช่องเก็บไข่นะครับจะเป็นแบบ built-in มาเลยนะฮะแบบที่ 2 ก็คือมีไฟ LED มาให้นะครับเป็นสีเหลืองนวลนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับขาตั้งนะครับก็จะมีขนาดที่สูงขึ้นนะครับสามารถหยิบจับสิ่งของด้านในได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่4นะครับก็คือน้ำยา R600A ซึ่งรักโลกมากขึ้นนะครับหลังจากที่เปลี่ยนจาก R134A แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากก็คือชั้นวางจะเป็นกระจกนิรภัย ซึ่งตัวนี้แตกต่างจากรุ่นเดิม ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นแบบพลาสติกธรรมดาครับสำหรับกระจกนิรภัยเนี่ยก็จะทำการรองรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลกรัมนะครับซึ่งปกติเราจะเจอพวกเนี้ยอยู่แต่ในตู้เย็นใหญ่ๆนะครับแต่ว่า Toshiba นะครับใส่เข้ามาให้เลยนะครับสำหรับตู้เย็นประตูเดียวรุ่นนี้นะครับผมซึ่งตู้เย็นประตูเดียวรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีขนาด 5.2 คิวนะครับหรือ 145.9 ลิตรนะครับผมปรับความเย็นได้ถึง 6 ระดับนะครับแล้วก็จะมีระบบละลายน้ำแข็งนะครับเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับเวลาที่เพื่อนๆพี่ๆอยากทำการระบายน้ำแข็งเนี่ยเพียงแค่กดที่ปุ่มนี้ครับ ทีนี้น้ำในน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะครับที่อยู่ในช่อง freeze เนี่ยก็จะทำการละลายลงมาณที่ถาดตัวนี้นะครับซึ่งปกติก็เอาไว้แช่ได้นะครับเวลาน้ำที่ละลายลงมายกไปเทได้เลยครับแล้วก็กลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับผมในจุด mark ตรงนี้ครับด้านซ้ายบนของตู้ช่อง freeze เนี่ยครับจะมี mark สีเป็นแดงๆนะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าน้ำแข็งของเราเนี่ยทำการเกาะช่อง freeze ไปจนเต็มจนบัง mark ตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถทำการกดปุ่มเนี่ยเพื่อทำการละลายน้ำแข็งได้เลยนะครับจะได้อุณหภูมิเย็นได้ทั่วถึงนะครับผม ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเพียง 27 กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถหยิบจับยก สามารถย้ายไปที่ต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับตู้เย็นประตูเดียว Toshiba ตัวนี้นะครับรับประกันตัวเครื่องถึง 3 ปี แล้วก็คอมเพรสเซอร์ถึง 10 ปี เพื่อนๆพี่ๆก็มั่นใจได้เลยครับสำหรับการใช้ตู้เย็นประตูเดียว Toshiba รุ่นนี้นะครับสโลแกนของตู้เย็นประตูเดียวรุ่นใหม่นะครับก็คือดีไซน์ใหม่โมเดิร์นเรียบเท่เก๋ไม่ซ้ำใครนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆสำหรับตู้เย็นประตูเดียวรุ่นใหม่จากทาง Toshiba นะครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมสินค้าจริงๆนะครับสามารถเข้ามาได้ที่สหพัฒน์ทีวีของเราเลย ของเราจะมีทั้งหมด 5 สาขานะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงนะครับไม่มีวันหยุดหรือลูกค้าถ้าไม่สะดวกนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage สหพัฒน์ทีวีหรือจะติดตามของเราได้ที่ Line Official ได้เลยนะครับส่วน EP หน้าจะมีสินค้าอะไรดีๆมาแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ